ตอนนี้ในวิชากลศาสตร์วิศวกรรมนะครับหรือเรียกว่า Engineering Mechanics เนี่ยนะครับเราก็ มาถึงเรื่องผลลัพธ์แล้วครับ แต่คราวนี้จะเป็นผลลัพธ์ของระบบแรง นะครับและระบบแรงในตัวอย่างนี้จะมีลักษณะเป็นสามมิติเสียด้วย นะครับแต่เราไม่เอาถึงขั้นหาโมเมนต์นะครับเราแค่ผลลัพธ์พอ ผลลัพธ์ของแรงย่อยๆทั้งหลาย นะครับอ่า เพราะฉะนั้นดูที่โจทย์เลย ถ้าเป็นสามมิติแบบนี้ต้องจัดการด้วยวิธีการของเวกเตอร์แล้วล่ะครับ ไอ เจ เค เพื่อลดความอะไรความสับสนนะครับทำเป็นเวกเตอร์จะง่ายถ้าเป็นระบบสามมิตินะครับ ถ้าใครลอกโจทย์แล้วนะครับตรงนี้ช่วยเติมระยะตรงนี้เพิ่มเติมมานิดนึงนะครับตรงนี้จะยาวเท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์ เมตรนะครับ ตรงนี้นะครับเติมมาสักนิดหนึ่ง ศูนย์จุดสามศูนย์ เมตร นะครับอย่าลืมเติมให้ผมนิดหนึ่ง ใช้ไม่ใช้ในการคำนวณเดี๋ยวสังเกตเอานะครับผมอ่านโจทย์เลย แท่งโลหะ ถูกดัดงอ เนี่ยครับสีจางๆหน่อยนี่คือแท่งโลหะ ถูกดัดงอเป็นสามมิติแบบนี้ครับ เป็นแท่งเหล็กตรงๆเนี่ยแหละครับ งอแบบนี้ อ่า งอยังพอว่า มีแรงสามแรงครับหาให้เจอ กระทำที่ตำแหน่งต่างๆดังรูป แรงที่ว่าก็คือ เอฟ หนึ่ง ครับ อยู่นี่ครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สอง เอฟ สอง นี่วุ่นวายสุดครับ เพราะมันเอียงครับ เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สาม ไม่ยากครับเพราะมันทับแกน หาเจอแล้วนะครับ ทั้งสามแรงเลย ทั้งสามแรงเลย ตอนนี้ เราลองมาฝึกสมอง นะครับกันสักนิดหนึ่ง ว่าหาตำแหน่งพิกัด นะ ไอ เจ เค ได้ถูกต้องไหม จะใช้หรือไม่ใช้ ว่ากันอีกทีนะครับ ลองมาทบทวนกันสักนิดหนึ่ง นะว่า ตรงไหนตรงไหนเขาเรียกว่าอะไรนะครับเริ่มต้นนะหาจุดตั้งแกนให้เจอก่อนแกน Z ตรงนี้ครับแกน Y ตรงนี้ครับแกน X ตรงนี้ครับอันนี้คือจุดกำเนิดของแกนหรือขั้วของแกนนะครับงั้นตรงนี้ต้องเป็นอะไรหมดเลยครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ อ่าโอเคนะครับอ่า ต่อมา หาตำแหน่งของ เอฟ หนึ่ง ตรงนี้ที่ครับ ตรงนี้ที่ครับว่าเขาอยู่ตรงไหน นะครับอ่าวิธีการเนี่ยบางคนไม่เก่งอาจจะใช้เทคนิคว่า Z เนี่ย ถ้าเหนือนี้ขึ้นไปเป็นบวก ต่ำลงมาเป็นลบ อ่า X เช่นเดียวกันถ้าพุ่งมาทางนี้เป็นบวก ไปข้างหลังเป็นลบ Y เช่นเดียวกันฝั่งนี้เป็นบวก ถ้าตรงนี้เป็นลบ อ่า พอตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ไปดูที่ เอฟ หนึ่ง ดูที่ เอฟ หนึ่ง กันนะครับ ว่า เอฟ หนึ่ง ของเราเนี่ย ไอ เจ เค มันจะว่าไง อ่า เอฟ หนึ่ง ของเรานะครับ แกน x นะที่เติมไหมครับ ศูนย์จุดสาม เรียบเรียงดูนะครับ อ่า นี่คือ i j คือแกน y ครับ นะครับ เนี่ยถึงเนี่ยกับเนี่ยถึงเนี่ย เหมือนกันครับ บนล่างเหมือนกันครับคือห่างเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ แต่ ศูนย์จุดสี่ ตัวนี้ คือ y หรือ j ครับ อ่า ต่อมา k หรือแกน z คือตรงนี้ลงมาครับ หรือตรงนี้ลงมาครับเท่ากันคือ ศูนย์จุดสอง แต่มันอยู่ต่ำกว่าระนาบตัวนี้ครับต่ำกว่าระนาบ x y เพราะนั้นต้องติดลบครับลบ ศูนย์จุดสอง อ่า เสร็จแล้วครับ ต่อมา ของแรง เอฟ สอง บ้างครับ ตรงนี้ครับ บอกให้ได้ บอกให้ได้ นะครับ เอฟ สอง ตรงนี้นะครับ แกน x x ครับ x ครับนะครับ ศูนย์จุดสาม ครับ ศูนย์จุดสาม นะครับพยายามมองหน่อย นะครับส่วนแกน y ศูนย์จุดสี่ ครับ สังเกตดูเหมือนกันครับ เพราะจุดนี้กับตรงนี้ตำแหน่งเดียวกันครับแค่อยู่บนกับล่าง นะครับ ส่วนแกน Z หรือ K ต้องเท่ากับศูนย์เข้าใจไหมครับ เพราะว่าจุดนี้ตรงของแรง เอฟ สอง เนี่ยมันอยู่ที่ระนาบ x กับ y มันไม่ได้สูงเหนือ z หรือต่ำลงมาอย่างนี้เพราะนั้นจะเป็นศูนย์ครับ ได้ไหมเอ่ย นะครับต่อมา ตำแหน่งนี้ครับของแรง เอฟ สาม เอฟ สาม เอาแกน x ก่อนหรือ i ก่อน x ก็ต้อง ศูนย์จุดสาม นี่ครับ ศูนย์จุดสาม ตัวนี้ ส่วน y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  เป็นศูนย์ครับเพราะอ้างไม่ได้ เพราะจุดนี้มันทับแกน x z ล่ะครับ z ก็เช่นเดียวกันมันไม่ขึ้นไม่ลงในแนวแกน z มันอยู่ตรงนี้อยู่แกน x นิ่งอยู่ตรงนี้เพราะนั้นก็ต้องเป็นศูนย์ครับ ลองถามตัวเองดูถ้าผมปล่อยให้พวกเราทำหมดเนี่ย เราเขียนได้ตรงกับผมไหมครับ ที่ตำแหน่งต่างๆ นะครับแต่ในที่นี้เนี่ยผมให้กำลังใจเลยมันไม่ได้เอาไปใช้หรอกครับเพราะเราไม่ได้หาโมเมนต์ครับ เราหาแค่แรงลัพธ์ ขนาดของแรงลัพธ์ เพราะนั้นมันจะเกี่ยวแค่เฉพาะตรงตัวแรง นะครับ แต่เรามาฝึกกันสักนิด ว่าเรามองตำแหน่งพิกัดต่างๆเป็นไหมเอ่ย เข้าใจไหมเอ่ยลองไล่ดูนะครับ ตอนนี้ เราเอาที่เราเกี่ยวข้องกับโจทย์สั่งจริงๆโจทย์สั่งให้ทำอะไรครับย้อนกลับไปที่โจทย์แป๊บหนึ่ง จงหาแรงลัพธ์ในรูปของเวกเตอร์ครับ นะครับ และขนาดของแรงลัพธ์ ขนาดแรงลัพธ์หาง่ายครับจับ square root นะครับ แรงลัพธ์ที่ว่าเนี่ยให้ตอบเป็นหน่วยนิวตัน แรงกระทำเป็นนิวตันอยู่แล้วก็ไม่ต้องแปลงหน่วยอะไร นะครับตรงที่ใบ้เนี่ยหมายความว่า ให้หาในระบบแรงในรูปของเวกเตอร์เนี่ยของทั้งสามแรงย่อยเลย ตอนหาแรงลัพธ์ก็แค่เอามันมารวมกัน และหาขนาดแรงลัพธ์ก็แค่เอาคำตอบมายกกำลังสองถอด square root สองออกมานะครับแนะนำสมการช่วยได้เยอะนะครับถ้าเราเตรียมตัวมาดีๆ โอเคนะครับอ่าตอนนี้ เริ่มหา แรงทั้งสามแรง เขียนในรูปของเวกเตอร์กัน อ่าดังต่อไปนี้ เริ่มนะครับ เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สาม ง่ายครับ เอฟ สอง วุ่นวาย นะครับ เอฟ หนึ่ง เนี่ยขนาดของแรงเนี่ยเขาบอกแล้วว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ ต้องคิดให้ดีครับ เอฟ หนึ่ง เนี่ยมันไปในแนวแกนอะไรครับ x หรือ y ครับ เอฟ หนึ่ง นะครับ แกนอะไรครับ แกน x นะครับก็หนึ่งร้อยห้าสิบ แกน x คือตัว i ครับ เขียนหน่วยด้วยครับเพราะแรงเป็นหน่วยนิวตัน ส่วนสาเหตุที่ติดบวกคงเข้าใจนะครับ เพราะทิศทางหรือลูกศรของแรงเนี่ย มันอยู่แนวแกน x ใช่แล้วมันพุ่งไปทางเครื่องหมายบวกฝั่งบวกเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าติดบวก โอเคนะครับเสร็จแล้วครับ เอฟ หนึ่ง ในรูปของเวกเตอร์ นะครับแกน x ก็ i ต่อมา เอฟ สอง ครับ เอฟ สอง มันเอียงอยู่ครับ แต่ก็ได้สเก็ตเป็นขอบเขตไว้ให้แล้ว ว่า เอฟ สอง ตัวนี้มีสิทธิ์แตกเข้าสู่แกน Z หรือตัว K กับแตกตบมาแกน X ได้แค่สองแกน คือ X กับ Z อ่า เพราะนั้นแตกตัวนี้เป็นแรงย่อยกันครับ เอาที่ x ก่อน เอฟ สอง ตัวนี้มีค่าเท่ากับสองร้อยครับ อ่า สองร้อยตอนแตกไปสู่แกน x ไปทางนี้ครับ มาทางนี้เป็นบวกครับ ไปทางข้างหลังนี้ติดลบครับ เขียนลบข้างหน้าครับลบสองร้อย เข้าใจไหมครับ อ่า ลบสองร้อย แล้ว จับมันนอนแกน x มุมมันกระทำตรงนี้สี่สิบก็ออกไซน์ครับ ไซน์สี่สิบ ไปทับนอนอยู่แกน x ก็ต้องเป็นตัว i ครับ โอเคไหมเอ่ย ทำแบบนี้เหมือนกันครับแต่ เอฟ สอง แตกเข้าสู่แกน Z ตอนแตกเข้าสู่แกน Z ขึ้นข้างบนครับเอาบวกไปกิน แรงคือสองร้อยครับ ตอนหุบมาแกน Z มุมอยู่ตรงนี้ครับสี่สิบเข้าคอสครับ คอสสี่สิบ นะครับคอสสี่สิบ แล้วตอนแตกเข้าสู่แกน Z คือตัว K ครับ ตรงนี้คือแกน Z นะครับ คือตัว K อ่ะ อันนี้หน่วยจะเป็นนิวตัน อาจจะคิดเลขให้งวดเลยครับ เอาลบสองร้อยคูณกับไซน์สี่สิบ จะได้ลบร้อยยี่สิบแปดครับ จุดห้าหก นะครับ I I นะครับ สองร้อยคอสสี่สิบกดคิดเลขครับจะได้บวกหนึ่งร้อยห้าสิบสามครับ จุดสองหนึ่งครับ K อย่าลืมเขียนหน่วยนะครับเดี๋ยวโดนตัดครึ่งคะแนนลืมเขียนหน่วย เห็นไหมครับ เอฟ สอง เรียบร้อยแล้วครับ ต่อมา เอฟ สาม ครับ ดูที่รูปนิดนึง เอฟ สาม นะครับ เอฟ สาม อยู่ตรงนี้ครับ เริ่มต้นต้องตอบให้ได้ก่อนว่า เอฟ สาม อยู่แนวแกนอะไรครับ แกนอะไรครับ แกน y อ่าแต่ไปทางลบครับ เอาไปทางนี้ ลบ ขนาดของแรงคือสามร้อยครับ อ่าลบสามร้อย มันทับแกนอยู่แล้วครับในที่นี้คือแกน y ลบสามร้อยแกน y ก็คือตัว j ครับในรูปของเวกเตอร์ แค่นี้เสร็จแล้วครับของแรง เอฟ สาม ในรูปของเวกเตอร์เขียนหน่วยครับ อ่า ถ้าอยู่ที่ขั้นตอนนี้ถามตัวเองดูว่าเข้าใจไหม เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง วุ่นวายน่าดูทำเป็นไหมถามตัวเองดู เอฟ สาม ทับแกน y มาได้ลบ สามร้อย เจ รู้เรื่องไหมเอ่ย แต่ละคนแต่ละคนนะครับ ถามตัวเองดูนะครับอ่าวันนี้อาจจะยังไม่รู้ได้บ้างผิดบ้างไม่แม่นนะครับแต่ต้องจัดการความไม่รู้นี้ให้ให้เกลี้ยงเกลานะครับให้บริสุทธิ์ผุดผ่องก่อนที่จะเข้าห้องสอบนะครับ ถ้าจัดการไม่ได้ทำไม่เป็นก็ เหมือนเดิมนะต้องอยู่อีกเทอมแน่นอน นะครับ อ่ะตอนนี้จะเข้าสู่คำตอบที่โจทย์ต้องการแล้วครับ โจทย์ต้องการแค่ว่าแรงลัพธ์ในรูปของเวกเตอร์ อ่ะถ้าดูตรงสมการแนะนำคือขั้นตอนนี้แล้วครับ เรามีแรงย่อยอยู่ สาม เอฟ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เราแค่เอามารวมกันเท่านั้นเอง เข้าใจไหมครับอ่า ตัวแรก เอฟ หนึ่ง ไปลอกมาครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ อ่า โอเคไหมครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับอ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ ส่วน เอฟ สอง ไปลอกมาครับ นี่ครับเอาตรงบรรทัดที่คิดเลขเลย ลอกมานะครับจำตัวเลขมา ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดห้าหก ไอ นะครับลบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดห้าหก ไอ บวก หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดสองหนึ่ง เค อ่า อันนี้คือ เอฟ หนึ่ง นี่คือ เอฟ สอง เอฟ สาม ครับ ลบ สามร้อย เจ ครับเอามาเลยลบ สามร้อย เจ นะครับอ่ะปิดท้ายครับลบ สามร้อย เจ พอเสร็จแล้ว จัดการรวมกันครับ I รวมกับ I J รวมกับ J K รวมกับ K ถ้าไม่มีก็ดึงลงมาเลย แต่ตอนเรียงเป็นคำตอบในรูปของเวกเตอร์ต้อง x y z หรือ I J K เข้าใจนะครับอ่าเพราะฉะนั้นต้องดูซิมีตรงไหนมี I บ้างเอ่ยอุ้ยนี่ครับ I เห็นไหมครับ เพราะนั้น I กับ I มีสองตัวเราดึงเหลือตัวเดียวก่อนอันดับแรก นะครับแล้วเอาหนึ่งร้อยห้าสิบตัวเลขนะครับข้างหน้าลบกับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดห้าหก กดเลขจะได้ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่สี่ ครับเป็นค่าติดบวก นะครับ ส่วนตัว J มีแค่อันเดียวครับ แต่ถ้าเรื่องอยู่ตรงนี้ ก็จับยกมันมาเรียงเป็น ไอ เจ เค เท่านั้นเองลบ สามร้อย J ครับลอกลงมา J ตามมา หรือแกน Y สุดท้ายปิดด้วยตัว K ครับมีอยู่ตัวเดียวนะครับบวก หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดสองหนึ่ง K นะครับ มันเป็นแรงรับเพราะนั้นหน่วยต้องเป็นแรงในที่นี้คือหน่วยนิวตันครับ อ่า คำตอบแรกจบแล้วครับ นะครับอันนี้ซ้อมหานะครับยังไม่ได้ใช้เลยจะใช้ต่อเมื่อ เนี่ยพวกนี้ครับจะใช้ต่อเมื่อ M เท่า F คูณ D คือหาโมเมนต์อย่างเช่นรอบจุด O อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เอาแค่ผลลัพธ์ของระบบแรงพอ นะครับเอาแค่แรงลัพธ์กับขนาดแรงลัพธ์ก็พอแล้วนะครับ อ่ะต่อมาหาขนาดครับ ขนาดทำไงอ่ะ เอาพวกนี้แหละครับ มาแทนค่า นะครับอ่ะแกน x ก็คือตัว i ก็ ยี่สิบเอ็ด จุดสี่สี่ ยกกำลังสอง นะครับ ส่วน แกน y ก็คือตัว j เอาลบมาด้วยนะครับกดให้เป็นนะครับลบสามร้อย ยกกำลังสอง นะครับสุดท้ายแกน z หรือตัว k ก็บวกด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบสาม จุดสองหนึ่ง ยกกำลังสอง นะครับ บวกกันตามนี้ยกกำลังสองแล้วถอด square root สองออกมาจะได้ออกมาเป็นขนาดของแรงลัพธ์เท่ากับ สามร้อยสามสิบเจ็ด จุดห้าสี่ ครับ หน่วยเป็นนิวตันครับ ประมาณนี้เนี่ยแหละครับนะถ้าเรามุ่งเน้นแค่การหาในส่วนของแรงพอ ในส่วนของแรงลัพธ์รูปของเวกเตอร์ขนาดของแรงลัพธ์ ก็มีกระบวนการประมาณนี้นะครับเพราะนั้นก็ลองไปดูนะไปฝึกซ้อมให้ดีๆก็แล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับ